แล้วชื่อวันนี้ที่บอก
ค่ะ
Bye Bye HIV และ AIDS ด้วยนวัตกรรมแห่งชาติไทยเนี่ยนะครับ นวัตกรรมแห่งชาติไทยเนี่ยก็เป็นชื่อที่สำนักนวัตกรรมแห่งชาติ
ให้การรับรอง
ประกาศนียบัตรนะว่านวัตกรรมแห่งชาติไทยสำหรับผู้ติดเชื้อ HIV และ AIDS นะครับ ในผู้ติดเชื้อที่ไม่ใช่ยาต้านเลย ติดเชื้อมาห่วงกังวลว่าชีวิตจะเป็นอย่างไร ปัจจุบันนี้เป็นเรื่องปกติ เราจัดการให้ไม่ พบเชื้อได้ใน 6 เดือน 8 เดือนนะครับเรามาดูกันฮะนี่เป็นรายแรกของโลกนะฮะที่มี
ค่ะ
HIV อยู่ 34,000 ใน 1 ปีครับลงมาเป็นไม่มี
โอ้โฮ
ND คือ not detected
ND คือไม่มีแล้ว
ครับ คุณ M เนี่ยเขาหมดมี HIV พอไม่มีถือว่า HIV หมดฤทธิ์มีคุณภาพชีวิตปกติมาเป็นเวลา 7 ปีแล้วนะครับภาพที่ 2 ครับของคุณเคนะครับคุณเคนี่มีเชื้อไม่เยอะนะครับภายใน 1 เดือนตรวจไม่เจอแล้ว แล้วก็ตรวจไม่เจอต่อเนื่องมา
ค่ะ
34 เดือนนะแล้วจนกระทั่งหยุดใช้ของเราเขายังมาตรวจไม่เจออีกนะครับก็แสดงว่าร่างกายของเขามีภูมิคุ้มกันแล้วนะครับต่อไปนะคุณ
โอ้ ครับ
L นะครับ
คุณแอล
คุณ L ใช้เวลาแค่ 3 เดือนนะครับจากเชื้อที่ 400 กว่านะครับก็ตรวจไม่พบแล้วตรวจไม่พบตลอดเลยนะครับเป็นเวลา
อืม
27 เดือน หยุดใช้ของเรา 9 เดือนก็ยังตรวจไม่พบ รายต่อไปครับก็ลักษณะคล้ายๆกัน ผมจะผ่านไปอย่างรวดเร็วกันนะครับเนี่ยจะแสดงเห็นว่าเชื้อ CD4 มันเพิ่ม แล้วก็ HIV มันลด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 นะบางคนลดเร็วพรวดเดียวเลย
อืม
บางคนก็กระโดดขึ้นกระโดดลงเนื่องจากดูแลสุขภาพไม่ดี แต่ในที่สุดก็คือตรวจไม่พบเชื้อ
อ๋อ ครับ
ได้หมด แล้วชื่อวันนี้ที่บอก
ค่ะ
Bye Bye HIV และ AIDS ด้วยนวัตกรรมแห่งชาติไทยเนี่ยนะครับคนหนึ่งที่บอกว่า ตรวจไม่พบเชื้อมาเป็นระยะเวลานานแล้วจนกระทั่งเขาบอกว่าก็หายแล้ว คุณเคคือคนที่เกิดภาวะ HIV หมดฤทธิ์ตรวจไม่พบเชื้อ โดยไม่ใช้ยาต้านไวรัสแม้แต่เม็ดเดียว แล้วก็ตรวจไม่พบมา 38 เดือนแล้ว ในระหว่าง 38 เดือนตรวจไม่พบอยู่เรื่อยๆ เขาก็เข้าใจว่าเขาคงจะไม่มีเชื้อแล้วก็เลยหยุดใช้ภูมิคุ้มกันบำบัดของเรานะครับ ก็หยุดใช้มา 17 เดือน ก็ยังตรวจไม่พบอยู่ดีนะครับ
อืม
เราได้ใช้วิธีการตรวจ Proviral DNA Test นะครับซึ่งเป็นอีกวิธีหนึ่งซึ่งไวมากมีซากของ HIV อยู่เพียงเล็กน้อยก็สามารถที่ตรวจได้
อืม
ก็มีข่าวดีอย่างยิ่ง ซึ่งผมก็ดีใจมากๆว่า Hyperviral DNA Test สรุปว่าคุณเคไม่มีเชื้อ HIV แน่นอนแล้วครับด้วยวิธีนี้นะครับ
ผลตรวจล่าสุดของคุณเคค่ะ ผลระบุว่า HIV viral load นะคะ ตรวจไม่พบเชื้อ แล้วก็มี CD4 อยู่ที่ 1,192 ที่สำคัญนะคะก็คือผลที่ทุกท่านเห็นอยู่เนี่ยเป็นผลหลังจากที่คุณเคหยุดใช้ภูมิคุ้มกันบำบัดแอปโก้ไปแล้วถึง 16 เดือนนะคะ
วิธีใด ๆ ในโลกนี้เราได้นำมาใช้แล้ว ซึ่งขณะนี้นวัตกรรมภูมิคุ้มกันบำบัดของเราเดินไปไกลมากแล้ว
การที่ตรวจไม่พบเชื้ออย่างต่อเนื่องรวม 37 เดือนนะครับ
ค่ะ
ทำให้ผมมั่นใจมากๆว่าตัวเองปลอดเชื้อ 100% แล้ว และถือได้ว่าบรรลุเป้าหมายตามที่ตั้งไว้สำหรับผมภูมิคุ้มกันบำบัดถือว่าเป็นตัวช่วยที่ทำให้ผมประสบความสำเร็จครับ
Bye Bye HIV.
Bye Bye HIV.
เชิญพบกับผมในรายการ Bye Bye HIV ได้ทุกวันอังคารเวลา 19.30 น.ทาง Facebook Page ศาสตราจารย์ Dr.Pichaet วิริยะจิตรา และ YouTube Dr.Pichaet LIVE ครับ
สนใจปรึกษาปัญหาสุขภาพ โทร 1154